โรสสตอรี่ข่าวสดที่นี่มีเรื่องต้องเมา
เพราะไม่มีใครกล้าบอกมึงไงมึงคิดว่ามึงเต็งหนึ่งมึงคิดว่ามึงที่หนึ่งทุยอีเหี้ย มึงอย่าสำคัญตัวเองผิดไม่มีใครอยากจะคุยกับมึงแม้แต่คนเดียวแต่เขากั้นใจ เพราะมึงคือ ผู้เสียหาย ถ้ามึงไม่จบเรื่องนี้เจ้าของตัวเขาจะออกมาพูดเองเลยอย่าให้ผู้ชายได้ออกมาด่านะจ๊ะ เขามาช่วยเขาเหนื่อย เรื่องส่วนตัวเขาเขาจะไปล่อใครเขาจะไปนู่นไปนี่มันเรื่องของเขามึงเสือก
ขนาดมึง
มึงไปไอ้นี่เขายังไม่พูดเลยไปรายงานเขายังไม่พูดเลย พฤติกรรมของมึงน่ะโคตรชั่วเลยกูบอกไว้ให้มึงจำใส่กับเรามึงไปเหอะมึงไปอยู่ที่อื่นเถอะเป็นเสนียดบ้านเสนียดเมืองเลย กูก็ไม่เคยพบเคยเห็นหรอกอีเหี้ยเพื่อนฝูงอุตส่าห์แบบเราไม่เคยสนิทกันมาก่อนช่วยเต็มที่ยืมเงินน้ำมันกูหมดคาหัวสะพาน เฮ้ย มึงให้ใครก็ได้ซื้อน้ำมันมาให้กูหน่อย100น้ำใจไม่มีจ้ะใช้ทุกบาทจ้ะอีนี่ใช้ทุกบาทถึงกูจนกูจนอย่างมีศักดิ์ศรีกูเป็นหนี้กูก็หาใช้ถึงได้นานแต่กูใช้ ถึงกูจะเป็นแบบนี้ขี้เหล้าขี้ยานู่นนี่นั่นแต่กูรับสภาพหมดขี้ไพ่ไฮโลกูรับสภาพพอโกหกเขาโซเชียลรับรู้รับไม่ได้ กูคือนางเอกแตกกูนี่ ป๊ากูก็เสียความรู้สึก แล้วพ่อแม่กูตายลูกพี่โทรมาเล่าให้กูฟังเขาไม่เดือดอะไรนะจ๊ะหญิงกูฟังเขาเดือดตรงที่ว่าทำไมพ่อแม่กูอยู่ในหลุมหรือมึงอยากจะขับไปในหลุมกับพ่อแม่กูจ๊ะ
กูจะจัดให้
กูจะจัดให้เอาไหม
แต่อย่าไปอยู่ใกล้แม่กู
อย่าไปอยู่ใกล้พ่อแม่กูนะไอสัตว์
มึงหา
มึงกับพ่อแม่กูน่ะคนละชั้นกันจ้ะมึงมัน
ไปอยู่ชั้นลึกๆ
โอ้ กูน่ะไม่อยากไอ้นี่พวกมึงจะด่ากันมันเป็นพี่น้องพวกมึง ทุกเรื่องที่กูอยู่ในเหตุการณ์กูไม่เคยไปเล่าให้ใครฟังทุกอย่างที่กูรู้กูเลือกที่จะเงียบมึงนินทา FC มึงกูไม่เคยไปเล่ามึงหมั่นไส้ใครกูไม่เคยพูดเพราะมึง เคยดีกับกู
บอกนะเดี๋ยวก็หาว่าคนนั้นเป็นประสาท
เดี๋ยวก็หาว่าคนนั้นเป็นประสาทเดี๋ยวคนหาว่าแอบชอบมันกูก็เลยถามว่าใครมาชอบมึงวะหน้าตามึงก็อยากกระส้นตีนนี่ ความมีเสน่ห์มึงไม่มีเลย เอาจริงๆ กูก็ไม่ได้ว่ากูสวยนะแต่กูคิดว่ากูดีดูดีกับมึงมารยาทกูเป็นแบบนี้แต่ถ้าสมมุติว่า กูไม่ได้ง่ายเหมือนมึงอ่ะ กูยังแบบ แต่ละคนอยากจะแซบกับกูก็คือแบบโอ๊ย อย่างผู้กองปอมึงเอากูไปพูดก่อนนะจ๊ะมึงไปบอกพี่หอหีบ ที่อยู่วัดบอกว่าพวกกูเป็นกิ๊กกัน แล้วทีนี้ผู้กองปอมาจากเต่างอยแล้วแวะเข้าวัดพอดี ป้าดอก็เลยไปเยอะแล้วป้าดอแย่ผิดคนจ้าพ่อผู้กองปอไม่เคยสนิทกับใคร แกไม่คุย ก่อนที่มึงอยากจะรู้จักผู้กองปอมึงก็ไปสืบประวัติเขาไม่ใช่หรอสืบประวัติกับนาย ไม่พูดเก่งด้านทางกฎหมายเก่งนู่นรวย มึงถึงแล้วมึงไปถาม ยายชู่หรือเปล่าหรือว่าพี่หอหรือเปล่าว่าผู้กองปอสนิทกับใครที่สุด สองคนนี้เลือกตอบว่าสนิทกับกู มึงเลยมาหากูทั้งที่กูโคตรขยะแขยงมึงเลย กูโคตรไม่อยากจะคุยกับมึง ทุกคนอย่าสำคัญนะทุกคนอย่าเข้าใจผิดนะว่าพวกส้มอยากจะเข้าไปอยู่กับมันไม่ค่ะ จำได้ไหมออกข่าวแรกๆพวกส้มพูดยืนยันว่ายังไง ยืนกับ
น้อง
น้องและเจ้าหน้าที่และความยุติธรรมไม่เคยพูดด้วยซ้ำว่ายืนกับอีเหี้ยตัวนี้
แม้แต่ปัจจุบันนี้ก็ไม่เคยพูด
แม้ปัจจุบันนี้ แต่ถามว่าอยากได้ข้าวของไหมอยากได้ค่ะทุกคนอยากได้หมดอยู่แล้วมึงให้กูก็เอา
ขนาดตัวมึงยังอยากได้เลย
ขนาดมึงยังอยากได้หลังไมค์เขาโอ้ยรุ่นรัดรุ่นรัดโทษนะบอกว่ากูขี้ขอ วันนั้น พี่ผมหน้าม้าโทรมา กูอยู่จ้าหญิงกูอยู่ มึงเป็นคนสะกิดกู มึงขอเขาสิมึงขอเขาสิขอซื้อนู่นซื้อนี่มึงเป็นคนสอนกูค่ะหญิงถ้างั้นกูไม่เก่งค่ะ ถ้างั้นกูไม่เก่ง กูไม่เคยเก่งในโซเชียลแต่กูเก่งข้างนอกเก่งกับพวกเนี่ย วัดกันได้ค่ะหญิง เรียกกูคุยตอนนี้ก็ได้แต่มึงอย่าหลบแต่สำหรับกูถ้ากูเป็นมึงนะกูตาย โดนด่าโอ้โหโดนแบบออกประวัติมากูไม่เคยรู้จักประวัติมึงกูยังรู้ค่ะหญิง แสดงว่ามึงเก่งกว่ากูสุดยอดหญิงเรื่องผู้ชาย กูตบมือให้กูคิดว่ากูช่ำชองกูยอดเยี่ยมกูทำงานอะไรมึงก็รู้หญิงมึงก็เอาไปพูดกูยังแพ้มึงค่ะหญิง ถึงกูจะทำงานแบบนี้นะหญิงนะกูไม่เคยเอาร่างกายกูเข้าไปแลกกับเงินจะหญิง มึงก็น่าจะรู้ แต่มึงอะไรอะหญิง ทีแรกกูเลือกที่จะเงียบเลือกที่จะไม่พูดเลือกที่จะปล่อย ส่งมีคนส่งคลิปไม่ค่ะหญิง ปอส่งให้กู เมียปอก็ส่งมาให้กู พี่แป๊กก็ส่งมาให้กู บิ๊กก็ส่งทุกคนเจ้าหน้าที่ทั้งนั้นหญิงส่งมาให้กู มึงจะเงียบทำไมเจ๊มึงจะเงียบทำไม กูไม่เจ็บใจตรงไหนพ่อแม่กูตายมึงขุดขึ้นมาพูดหญิง พ่อแม่กูไปทำว่ากูจะร้องไห้ พ่อแม่กูไปทำอะไรให้มึง
มึงไปขุดเรื่องลูกมึงดีกว่าไหม
มึงไปขุดเรื่องลูกมึงดีกว่าไหม คือ กูไม่อยากให้เอาพ่อแม่กูมาเล่นนะ กูไม่ได้เหมือนมึงอีสัตว์
หากินกับลูก
หากินกับลูกอะ
ว่าแต่คนโน้นหาคนนี้หาจริงๆแล้วมึงนั่นแหละเป็นคนหา กินกับลูกอ่ะ
พ่อแม่กู
ไม่ต้องไปพูดถึงเขาหรอก
ถึงเป็นแบบนี้นะเว้ย ถึงพวกกูไอ้นี้กูก็รักถึงตายกูก็รักมึงอย่ามาเอาพ่อแม่กูไปเล่น
กูเห็นแต่มึงอะไรลูกตายก็ร้องไห้สองวัน
กูเห็นแต่มึงนั่นแหละลูกตายไม่มีน้ำตา
อืม จนทุกวันนี้ทำให้งงมากเลย ไม่รู้ว่าอยากให้ตำรวจจับคนร้ายได้ไหม
กูยังงงเลยว่าทุกวันนี้นะมึงอยากให้ตำรวจจับคนร้ายได้หรือเปล่า
หรือว่ามึง
หรือว่าบ้านมึงยังไม่เสร็จหญิง มึงให้กูเล่าไหมเรื่องบ้านมึงอะ ที่พี่สอเสือพูดนะแค่จิ๊บจิ๊บหญิง จิ๊บจิ๊บที่ทุกคนได้ข้อมูลกับมึงนะจิ๊บจิ๊บจะหญิง กูถ้ามึงอยากจะไอ้นี่กับพ่อแม่กูนะ มึงเห็น
ตามไปเลย
มึงขับรถนะหญิง มึงเห็นรถ10 ล้อ มึงชนเลย วันที่มึงตายน่ะ รับรองไม่มีน้ำตากูสักหยด กูโคตรดีใจเลย ไอ้พวกที่อยู่กับมึงเนี่ยพวกควาย มึงบอกว่าไงปะอันนี้คือระดับไหนที่เล่าให้กูฟังจานผีมา ฮะ